หลังจากที่กินข้าวแล้วพี่น้อง ข้าวบ่ายเนาะ อีพ่อก็เลยหว่านแหเอาปลา สิพากันเอาขึ้นไปกินมื้อแลงพี่น้อง เพราะว่าจ่งไว้ก็เฮ็ดได้เขามาลักกินเบิดแล้วเนาะ ปลาเด้บักหลวงบักหลาย มาหว่านหัวอาหารหยุบๆ บัดมาบัดนี้บ่ได้มีบ่อนมีแบ่นเนาะ แต่ก่อนน้ำใสๆ นะ หลายคนก็คือสิเห็นอยู่คลิปบ่าวมี หรือว่าหลายๆ คนเนาะ ที่แบบขึ้นมาแล้ว คือปลาเฮาเลี้ยงไว้ปล่อยไว้นะ มาบัดนี้มิดแอ่งแสงจ้า บาดนี้ผัดปาดเพาะ ปัดโธ่ บาดนี้ผัดว่ามานอยู่ได้กินข้าวแล้วแล้วมันมา
แต่ปลามันจะน้ำในเจ้าอีก
อ่ะ ปาด มีแต่ปลาน้อยเว้ย จักเราปล่อยก่อนหรือปล่อยหลัง ซอเราปล่อยก่อนข่อยอีกเด้อฮะ มา มาพี่น้องเก็บปลา หว่านแหเอาปลาขึ้นก่อน เสียดายเด้เนาะ บัดมันเบิด ผัดว่าผู้เจ้าหังก็มางมหากิน
น้อยกว่าปลาเฮาเลย
น้อยกว่า
ของเฮา
เฮาปล่อยนำหลังเรา
แหนี่มันรอดปลาบางทีนี่นะ
เห็นแล้ว เฮาปล่อยนำหลังเราได้ปลานะ
ของเฮาน้อยสุดซ้ำนี่ของเฮา
มันก็มีตัวโทสองนิ้วอยู่ มันต่างกันเนาะ เลี้ยงในหนองกับในไฮ่นา
มันใหญ่ไว้อยู่ไฮ่นา
บัดอยากกินเพลผัดว่าเบิดบ่ได้พอฮอดกินปลา บ่ฮอดฮอด 10 เนาะ บัดหว่านบัดนี้ผัดถืกอยู่
มันมา
ยังก็ยังบ่หลาย
มันมาเป็นหมู่เป็นหมู่ มันมีหัวอาหารนี่กะติ
เจ้ายังหว่านลงซะ
มันมาเองมันนี่แล้วซ้อม
ปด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  บาทนี่นะถือว่ามาอยู่ได้นี่ ได้เป็น 10 ผู้ ได้ 10 กว่าผู้
มันหลายก็สิแบ่งไปให้ มันปีกอยู่ หกเจ็ดตัว เป่ามาแล้ว ให้หลาย อันนี้นะ
จะจกทางผืนมันผู้พง ที่จริงปิ้นออก ปิ้นออกฮะ
เดี๋ยวเอาออกมาออกเลย
ปลานิลอยู่ไฮ่นาเสียดายเด้พี่น้อง ของซอนผัดอยู่ไฮ่นาผัดไปจักไปฮอดไสเบิด เบากีสั่งให้เอาขึ้นมันเบิดเลย โอ้ย ไปสิดูมือ
ไปเที่ยงแล้วนะ เดี๋ยวสิมาเอาดอก
<laughs> จอบตึกเอาอยู่นี่ก็ได้ กว่าสิเมือสิมาเนาะ อีแม่สิฮอดโมงเราไปแล้ว ให้มันบ่ายโมงกว่าแล้ว
3 โมง 3 โมงครึ่งจะไปก็ได้
ມານ ມານ ເບິ່ງໃນກຸ້ງນະພີ່ນ້ອງ ເອົາລົງໃນພວກຕົວນີ້ ມັນຍັງຕິດນຳແຫຂຶ້ນມາ.
ໃສ?
ພີ້ ມັນໄຕ່ເຫັນບໍ່ ງຽວໆຢູ່.
ບໍ່ເນາະ.
ເອົາໂລດນະ.
ໂອ້ຍ ມັນນ້ອຍ.
ເຕັມໜ້າຂ້ອຍ.
ຜູ້ ເນາະ ແລ້ວກໍປີ້ງໄດ້ ກໍຊ່ຳນີ້ກໍພໍດີປີ້ງ.
ພໍດີປີ້ງອັນເອືອບບັກເຜັດເດ້ ຊ່ຳນີ້ທາປາແດກນີ້. ບໍ່ຢາກຈັບ. ປານິນ ນີ້
ແຮລຸງມັນຫ່າງ ມັນເລາະ.
ນ້ຳແຕກແຕກຈະ
ມັນປວດເດ້ ຫົວແຕກ.
ເບິ່ງຄວາມດວງບໍ່ດີ ອີ່ພໍ່ສັນຍາໃຫ້ບາບເດີ. ກິນເຂົ້າແລ້ວພີ່ນ້ອງເຫັນບໍ່ ແດງໆ ກິນເຂົ້າແລ້ວເພິ່ນວ່າຕຳໄມ້ຫົວແຕກ. ໂອ້ ຊິແມ່ນຄົນເນາະ ກິນແລ້ວລຸກຢູ່ດີໆ ຊິໄປກິນແລ້ວເພິ່ນວ່າຕຳອັນງ່າຄໍຫົວແຕກ.
ມາໃຫ້ໃໝ່ກ່ອນ
ອີກບາດ ບາດສອງ ບາດສອງ.
ເອົາຫວ່ານຫີນລົງ.
ເບິ່ງ ບາດແລກໄດ້ຫຼາຍໂຕຢູ່ຈ້າ. ມັນບໍ່ມີອາຫານຫວ່ານລົງເນາະ ແຕ່ເອົາໝາກຫີນເຮັດຄືອາຫານພີ່ນ້ອງ. ຈອບກ່ອນ ຖ້າມັນມາຈັ່ງຫວ່ານ ລໍລຸ້ນບາດຕໍ່ໄປ. ດຽວຊິຮຽນຫວ່ານແຫກ່ອນນະ ໃຫ້ມັນເປັນ. ຢູ່ໄກແທ້. ໂອ້ ປານະມັນຢູ່ປະມານຫວ່າງ ບາດທີສອງຈ້າ ລຸ້ນ ລຸ້ນ. ມັນບໍ່ຄືຢູ່ໄຮ່ນາຕິເນາະ ຫວ່ານຢູ່ໄຮ່ນາແລ້ວເອົາລົງແລ້ວມັນເຕັ້ນເນາະ.
ມາດວງກ້ວຍໄປຈີ
ຍັງ ໄຟຍັງບຶນໆຢູ່ແນມໄປນະ.
ແຊບເດ້.
ຕຳຢູ່ ໂອ້.
ມາເປັນໝູ່.
ແຕ່ໄດ້ຈັກຕົວໄໝອ່ະ?
โอ้ ได้ตัวเดียว
ได้ปลานิลตัวเดียว
ตัวเดียวเพเว พี่มันอยู่ว่างพี่
จะหว่านมั่วๆ เอามันไปแจ้พุ่น แจ้พุ่น ปลาอันนี้คันน้ำน้อยก็จะกันนอกอีก ตายไว
บัดนี้ได้ตัวเดียวจ้ะ มาแต่ตึกแฮก็คือมานึ่งข้าวไล่งัวเข้าคอกพี่น้อง ค่ำ อันนี้มันบ่ได้แม่นเผือกน้ำเด้ แม่ยายลุนปลูกแล้วมันบ่ได้เป็นหัวเป็นหยังเลย แต่กี้นะคิดว่าเผือก งามโอดงามโอ ไปแล้วแล้วมันบ่แม่นพี่น้อง ปะ เดี๋ยวสิเอาเผือกลงมาปลูก มื้อก่อนนะซอนไปซื้อ <laughs> มันสิรอดชีวิตอยู่บ่นี่ ซอนไปซื้อเผือกอยู่เฮือนอันพ่อเฒ่าอันหนึ่งในบ้านแล้ว แล้วเอาเบี้ยมัน เราเอาเบี้ยมันให้มาปลูกเนาะ เราขายทั้งหัวทั้งเบี้ยให้ หากคิดว่าสิไปหาซื้อมาอีกอยู่ มาปลูก แต่ว่าอันนี้สิเอามาเหน็บใส่อันริมนาไฮ่ใหญ่ไว้ก่อน เพราะว่ามันมีน้ำ แล้วมันซุ่มๆ หั้นนะ ได้บ่บุ บ่แล้วจั่งสิย้ายออก ดีกว่าให้มันว่างเปล่า อันนี้มันยังมีปลาอยู่เด้อ บัดน้ำอ่างหลายๆ พัดพี่น้องเห็นปลานิลปลาเข็งนะ วุดวัดวุดวัดอยู่ มีปลาเด้ น้ำเคิ่งไฮ่นาพุ้น ปลาซิวยังต้อมแต้มต้อมแต้มอยู่เลยพี่น้อง ปลาซิวน่ะหลาย เบิ่งมันยุบๆ มันมีปลาเลยนะ โอ้ โอ้ มีงูบ่น่ะ เห็นบ่ งูไปแล้ว ไปแล้ว มันมากินเลยพี่น้อง มันยังมีปลาอยู่ ซอนหว่านหัวอาหารให้เลย เพราะว่าอาหารน่ะมัน เด้ๆๆ เห็นบ่ ก็สิยังพวกปลาเข็งปลานิลหั่นล่ะเนาะ อยู่ต่อเพื่องพุ้น มันตัวใหญ่แล้วมันก็อยากลักอยากหยังเนี่ย เดี๋ยวเห็นบ่ ปลายังมีอยู่จ้ะ มาแล้ว มาแล้ว เห็นบ่พี่น้อง โอ้ย ช่วงนั้นมันก็คือสิบ่ค่อยมีหยังกินดอกเนาะ มีแต่ปลาซิวได้อยู่ในนี้ หว่านอาหารให้ดีกว่า เพราะข้าวมันก็เบิดไปแล้ว ซ้ำน้ำบกเนาะ มื้อใดจูบก็จั่งอันนั้น เกลือไปก่อน บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้อง อุ้มมาปิดบักฮุ่งสุก สรุปหน่วยนี้ได้กินสุกเบิดทุกหมากเลย ทุกหน่วยเนาะ เอาไปตำมันบ่แซ่บพี่น้อง สุกหั้นหวานหวาน นี่ พอดีเต็มกะต่าเลย อันนี้สวนผักอีแม่พี่น้อง เบิ่งน้ำท่วมมื้อก่อน มันท่วมสองรอบแล้วเนาะ แล้วมันกลายเป็นผักที่บ่งามเลยเด้ มันเป็นเหลืองๆ นะเบิ่งดิ ตอนมันขึ้นใหม่ๆ นะมันพวมเขียว เขียวเขียว พอน้ำท่วมแล้ว อาจสิน้ำฝุ่นน้ำปุ๋ยมันไปเบิดเนาะ ตัวนั้นก็คือกัน อันนี้เป็นผักบุ้ง ผักน้ำท่วมนี่บ่เป็นตาเอาเนาะ อยากคือมันสิล่างนี่พี่น้อง อันนี้ผักกาดผักชีก็เบิ่ง ที่จริงมันสมควรใหญ่แล้วเด้เนาะ ท่วมวังหารกับผู้ หอมป้อม ผักบัวนะมันสิเป็นเหลืองๆ เบิ่ง ผักบัวหรือว่าหอมแดงนะ อ้าย ผักกาดนานนี่คือสีคือๆ นี่ คือเขียวงามอยู่จักหน่อย ผักกาดอีกนานหนึ่งที่บง ก็คือบ่รอดจ้า มันพวมซื่นๆ นะเนาะ อันนี้มาอัปเดตนานผักสู่เบิ่งพี่น้อง เห็น FC เม่นบอกว่าอย่าเพิ่มปลูกอีกเด้อ ว่าซั่นมันสิมาอีกพายุนะ ตายอูดชูด ปลูกก่อนหมู่ดับแนวก่อนหมู่ <laughs> สองรอบ หมากถั่วอันนี้มื้อซาน้ำออกนะพี่น้อง เออ มันรอดเสยแหม ส่วนซาน้ำออกเนาะ รอดก็รอดแบบลังๆ ส่วนหมากแตงเฮานี่ เบิดคักอะลี เบิดทั้งซอง เบิดทั้งกระป๋อง สองซองกับป๋องเก่ามัน สรุปก็คือมันบ่ได้เกิดเลยเนาะ เพราะว่าปลูกแล้ว แล้วก็พายุถล่มมา มันเน่าเบิด สวน มันเริ่มค่ำเริ่มมืดเด้อพี่น้อง มัน 5 โมงกว่าๆ แล้ว บรรยากาศอยู่ทุ่งนา ว่าสิไปปลูกต้นสาคูเด้อค่ะ ว่าสิปลูกใส่นี่ก่อน บัดแล้วจั่งสิย้าย เมนูอาหารแลงจ้าพี่น้อง แกงเห็ดเผิ้งเขาเด้อหั่นน่ะ ฮ้อนๆ เนาะ หาตั้งแต่เช้า เฮาก็สิแกง สิเป็นดาดซี้น นึ่งหมากบวบ แล้วก็ลาบซี้น มาเด้อ กินข้าวแลงนำกันจ้า มื้อนี้กินข้าวสองเฒ่าเด้อ
แกงเห็ดคือเก่า แซ่บคือเก่า
หามาตั้งแต่เช้า อันว่าสิล้างเห็ดแกงถ่าอีแม่ บ่าวกี้ผัดชวนลงไปกินปลาอยู่พุ้น แล้วเห็ดบ่ได้ล้าง อีแม่กลับมาจากวัด เพิ่นก็ล้างเห็ดแกง ป๊าดโถ เห็ดมื้อนี้ได้หลายแบ่งแฮง อันนี้ของอีแม่แน่ ของสวรรค์แน่ แล้วก็ของป้าแพงแน่เนาะ แบ่งให้ลาวเมือแล้วป้าแพง เมือกินสองเฒ่าเพิ่น
อีแม่ก็เอาให้ถ้วยหนึ่ง
ถ้วยใหญ่บ่
กินหมดสี่ถ้วย แม่คือเอาถ้วยมา
แบ่งไปเถียงสาวอนนำ ซุมเพิ่นน่ะได้เห็ดข่า แล้วบ่พากันอยากเห็ดข่า และซุมเพิ่นน่ะนึ่ง อีแม่ก็เลยแบ่งแกงเห็ดเผิ้งไปให้กิน ก็ยังเหลือจ่งไว้ให้สาวแสงอยู่ เห็ดออกยามนี่มันอึดพี่น้อง ผู้ใดก็อยากแบ่งกันไปกินเนาะ มื้ออื่นจักสิไปหรือบ่บุ มันก็บ่ค่อยมีดอกน้อยได้ แต่ก็คันแม่นมื้อฮื้อไปยังสิได้เก็บอยู่บ่จัก หากเห็ดเผิ้งเขากำบ่อนเฮาเก็บดอกน้อยกับป้าแล้วบ่ได้เลาะลงทางนั้น ขึ้นมาก็บ่ฮอดซ้ำ เข้าไปบ่ได้ เขาก็บ่ค่อยเลาะดอกนะ คันบ่ามื้อฮื้อไปจักว่าได้อยู่บ่จัก เอ้า เอ้า จักว่าเอ้าเห็ดปวกสิออกบ่จักพี่น้อง ฮ้อนแบบอบอ้าวมื้อนี้นะ
มากลับบ้านแล้ว
ฮะ
น้อย
ยัง เมนูอาหารแลงจ้ะ
เอาเห็ดปวกไปหน่อยแล้วออก
แม่อาลีออกเต็มเบิดแถวเหงาไม้เหงาตอกนะ ข้อยก็เห็น จิหล่อมันเบิดแล้วเนาะ มันบ่ออกมาอ้นแล้ว เฮาอยากไปหาขุดจิหล่อ
ตายไปแล้ว ไปงาน
หมูป่องก็ป่องก็แฝง ไข่ก็ชูใส่มะนาวนับเบิด
มีจิหล่อจะไปอยู่ไหน
มีคือเก่า ถ้าบนพวกน้ำถกน้ำท่วมมาหั้นเด้ มันก็มีไปแล้ว แล้วมันหักมา บางทีมันอาจสิมีวิธีเอาอันรอดก็ได้ไข่มัน
เออ ขัวไข่อยู่โน่นมันก็บ่น่า
มันในเดิ่นเฮานี่แม่นมันบ่พอเน่าดอก น้ำเจ้าบ่ได้อั้งข้ามมื้อข้ามคืน ตกแล้วพอฝนเซาปึ๊บแล้วมันก็อันนั้นลงเบิด
มันก็แห้ง
มันน้ำบ่ได้แม่นน้ำขัง คลิปนี้มีหลายเหตุการณ์แฮงพี่น้อง มีหลายเรื่องเล่า เขาหยังก็ มีตึกแหไปหาปิดหมอของ <laughs> คลิปถ่ายตั้งแต่เว้นๆ ยาวๆ แล้วยังบ่ได้จบจ้ะ คลิปรวมมิตรวิถีชีวิตเนาะ วงจรชีวิต ชีวิตประจำวันหั้นนะ แต่ละมื้อคือเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้ว ค่ำมากินข้าวแลงแล้ว แล้วก็นอน ตื่นยามมื้อเช้าก็หาอีก กินเช้า กินเพล กินแลงเนาะ จักผู้ใดพากินข้าวทำอิดทำอ่อน คือพากินหลายเทื่อแท้มื้อหนึ่งนี่ คือบ่พากินมื้อละเทื่อแหม <laughs> โอ้ย หากินเช้าละหากินเพล
ประเทศเขาเจริญเขาบ่กินข้าวแล้ว
เนาะ หาเวียกเฮ็ดงานเนาะ ประเทศเฮามันด้อยการพัฒนา
มันสหรัฐอเมริกาเขาบ่กินข้าวแลง
บ้านนอกเขาวนกินแต่ข้าว
อ่ะ บ่ได้เฮ็ดอิหยัง
ไปใช้ก็บ่ไป กินข้าวซะก่อนจั่งไป
มันบ่มีเวียกเฮ็ดงานทำไง กินข้าวเว้าพื้นเบิดเท่านั้นแหละเฮานะ บ้านเฮาหั้นเด้
กินข้าวโตโซกว่าหมู่
เอ้ย กินข้าวกันเด้อจ้า พี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อ สบายดี พังเบิ่งมื้ออื่น คันเห็นไปจั่งว่าไปเนาะ อยู่ป่าเห็ด